สวัสดีท่านผู้ชมคนดูทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาดัน rank ใน ID สำรองของผมนั่นเองนะครับนี่นะครับก่อนแรกผมจะกดเข้าไปตรงด้านบนตรงนี้นะครับนี่มันจะให้เราเลือกตัวละครได้นะครับซึ่งมันสามารถรับได้เว้ยนี่เราก็กดตกลงตรงนี้ไปเลยนะครับนี่เราก็ต้องทำให้หลอดนี้มันเต็มนะครับถ้าเราจะกดซื้อไปก็ได้นะครับนี่นะครับทีละ400เหรียญนะแต่ว่าราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ เราต้องสะสมแต้มให้ถึง 13,500 นะครับเราถึงจะได้รับตัวละคร DJ นะครับ มันได้รับมาฟรีนะสกายเลอร์ใน ID หลักของผมก็ได้รับมาฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าผมจะสามารถดัน rank ใน 4V4 จนขึ้น rank Heroic ได้ไหม skill ก็จะตามนี้ไปเลยกันนะครับทุกคนที่ทุกคนเห็นประมาณนี้เลยนะ สัตว์เลี้ยงก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเกมกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้ได้ทางด้านของด่านโรงงานมานะครับตอนนี้ผมก็อยู่แค่ rank Gold นะเกมแรกก็ต้องใช้เป็น G18 ไปก่อนนะครับ skill ตอนนี้เลเวล6มีเคลลี่ skill เดียวนะครับแล้วก็เจ้า skill ลิงเนี่ยมันเลเวล5แล้วนะครับอย่างนี้เดียวก็จะเลเวล6แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ต้องนั่งรออดทนไปก่อนเพราะว่าผมจะรอดักศัตรูอยู่ที่ฐานนะครับมันอาจจะมีตัวมาอ้อม และเหมือนเพื่อนเราจะมานั่งด้วยแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจไม่นั่งตรงนี้ด้วยเพราะเขากระโดดไปแล้วนะครับ ผมนั่งรออยู่สักพักแต่ก็ยังไม่มีใครมา แต่สุดท้ายก็ยังมีตัวหนึ่งที่วิ่งขึ้นบันไดไปแล้วผมก็ต้องตัดสินใจวิ่งเข้าหลังเขาไปนะครับ และเพื่อนเราเหมือนไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างบนนี้นะผมก็ได้วิ่งมาแล้วเหมือนเขาก็จะมีเคียวแต่ว่าผมนั้นยิงเขาล้มไปได้นะครับแล้วก็รีบซ้ำเขาแล้วก็ต้องเก็บเคียวมาครับนี่ เดี๋ยวขอพันยาก่อนนะครับคือโดนเคียวเขาฟันมารอบหนึ่งนะโอ้โหเลือดนี่หายไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะ พันยาสิต้องรีบไปช่วยเพื่อนครับเหลือตัวเดียว ยังไงทีมผมก็มีโอกาสที่จะชนะสูงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ แล้วก็ยังไงเอาเรียบร้อย เราเกมที่หนึ่งเป็นทีมผมก็เป็นฝ่ายชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่2กันแล้วนะครับแล้วเกมนี้ผมก็ ยังไม่เลือกซื้อปืนอะไรก็ขอระเบิดไปก่อนนะครับบางทีอาจจะมีคนใจดีพอซื้อระเบิดให้ผมนะครับ ผมก็รอสักพักหนึ่งแต่ก็ยังไม่มีใครซื้อระเบิดให้ผมนะครับ ก็ผมก็ได้ซ้อมนี่ ฟันเดียวไปหนึ่งทีแล้วก็มีคนซื้อระเบิดให้ผมจริงๆด้วยนะครับเกมนี้ก็ได้ซื้อเป็น อูซี่มานะครับแล้วก็หมวกกับเกราะนะครับ ผมจะวิ่งเข้าไปซ้ายตรงๆนะครับไปดักตรงบ้านข้างหน้านี้เลยนะครับทุกคน มันน่าจะมีคนวิ่งมานะ เดี๋ยวขอดักอยู่ตรงนี้นะครับ ส่องดูก่อนบางทีอาจจะยังมี ใครสักคนวิ่งมาก็เป็นได้แต่ว่าเพื่อนเราก็เหมือนจะใจร้อนนะครับวิ่งไปนะ แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะตามไปนะเพราะว่าผมกลัวที่จะโดนดักนะครับผมก็เลยตัดสินใจอยู่ตรงนี้ต่อเลยนะ แล้วเหมือนศัตรูจะอยู่ตรงขวานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มีไอ้บอลแต่ว่าผมก็เลยต้องตัดสินใจไปช่วยเพื่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะล้ม นั่นไงความจริงด้วยนะครับศัตรูอยู่ขวานะ แล้วผมก็ได้ตัดสินใจโดดออกมาทางนี้นะครับมันจะได้ไม่โดนศัตรูยิง ผมก็ต้องรีบไปชาร์จศัตรูเลยนะครับผมก็มีระเบิดอยู่แล้วก็จะหยอดระเบิดขึ้นไปยังไงเรียบร้อยเพื่อนเราโดนดักนะครับ ปุ้มระเบิดแม่งไม่โดนเลยครับทุกคน เอ้าเพื่อนเราปิดไอ้วอลเพื่อนเรารู้ครับผมก็จะไม่ขึ้นไปชาร์จนะเขาดักอยู่ตรงบันไดนะครับผมรู้ และเหมือนผมจะได้ยินเสียงศัตรูจะโดดลงมาตรงขวานะครับเดี๋ยวมาดักตรงนี้ก่อนนะ นั่นไงเขาโดดลงมาจริงๆด้วย ปาดไปโอ้โหไม่ล้มอ่ะ ร้อยล้มหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวยิงซ้ำตัวนี้ก่อนโอ้เดี๋ยวมีตัวเข้าหลัง นี่ลูดไปเฮ้ยมันใส่ลูกซองทุกคนโอ้โหไม่ไหวเรียบร้อยครับผมเกมนี้ทีมผมก็ได้เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับเพราะว่าเขาใส่ลูกซองเขามีเกราะด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่ในรอบที่3แล้วนะครับ ผมมีเงินประมาณ 1,700 นะก็ได้ตัดสินใจซื้อลูกซองแม็กเซเว่นมาใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งอ้อมมาในฐานศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันจะมีคนนึงนะครับยิงไปเรียบร้อยล้มนะครับเอ้ยมีอีกตัวเอาเรียบร้อยโดนเพื่อนเราหลังก็มีนะครับเดี๋ยวซ้ำตัวนี้ก่อนมันน่าจะวิ่งไปนะตรงหลังนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกัน สวยลูกซองขวางนะเฮ้ยมันยังไม่ไปเอาเรียบร้อยนึกว่ามันจะไปแล้วนะเกมนี้ทีมผมก็ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหคือมันมากๆเลยนะเกมนี้นะเป็นตาแรกด้วยตอนนี้อยู่แค่แรงโกโก้เองนะครับ เนี่ยครับขอ M14 ไปก่อนนะตอนนี้ตังค์ผมน้อยนะครับแล้วผมซื้อของก็จะไม่ได้ไอวอลนะครับผมก็เลยต้องขอเพื่อนนะนี่ฝึกซ้อมก่อนแล้วกันนะครับ และในจังหวะนี้ผมก็ได้วิ่งอ้อมขึ้นมาในบ้านศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเขาจะอยู่บนบ้านเลยนะกำลังบวกกับเพื่อนเราอยู่นะครับผมก็ได้กด skill ไปยิงไม่โดนครับโอ้โหเฮ้ยเอา เฮ้ย what the fuck กอซ่าดีดเข้าหัวเลยวะ เอ้างงเลยเมื่อกี้แต่ว่าก็โดนเพื่อนผมจัดการไปได้นะครับตัวผู้หญิงเมื่อกี้นี้นั่นจะเป็นกอซ่าดีดเข้าหัวผมนะครับดูดีหมวกรถเลยโอ้โห ในเกมนี้ถ้าทีมผมชนะจะแบบจบเกมเลยนะฮะทุกคน นี่ซื้อหมวกใหม่มาด้วยเลย มา ผมซื้อ snipe มานะครับบางทีอาจจะได้ใส่นะ map นี้คือ snipe ไซส์ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะว่าไซส์ดีแบบไหนนะ เดี๋ยว reload mag ก่อน นี่นะครับเคียวผมทิ้งไปนะผมไม่อยากจะถือเคียวไว้นะครับ นี่ตัวน่าจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวขอเล็งก่อนโอ้ไม่โดนว่ะ โอ้เฮ้ยยิงแบบฝีมือ snipe ตกนะทุกคน ผมไม่โดนเลย โดนหน่อย เดี๋ยวขอเล็งแป๊บนึงนะครับ โอ้ไอ้ดอกก็ตกมันมาเก็บไอ้ดอกเปล่า ลิงแม่งมันไม่โผล่มันรู้ว่าผมเล่น snipe นะครับมันก็สลาดอยู่นะ ยังไงตรงไอ้ดอกน่าจะมีอยู่นะ ผมขอเล็งไปเรื่อยๆก่อนนะครับมันอาจจะมีตัวโผล่มาก็ได้นะตอนไหนก็ได้นะที่มันจะโผล่มา มันนั่งอยู่ตรงนั้นแหละทุกคนผมว่า เห็นมันวิ่งมาอยู่นะ ยังไงโอ้จุดแดงแม่งยิงไม่ทัน ลุกขึ้นมาดี
First blood.
โอ้ไม่โดนอีก นัดหนึ่งไม่ได้อีก โอโคโน่ มันไซโคโน่อะ นี่มันเอาเรื่องเอาเรียบร้อยโดนนัดหนึ่งนะครับโอ้โหเพิ่งจะโดนเล็งมาตั้งนาน โดนอีกนัดหนึ่ง ล่วง เอาละเอ้ยตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะครับโอ้โหมัวแต่เล็งสไนนะทุกคนจนลืมดูทีมของตัวเองเลยนะเดี๋ยวใส่ระเบิดสูตรก่อนโอ้มันยิงเดี๋ยว รอยโดนล้มไหมโดนอีกตุ้มล้มหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเข้าชาร์จเลยนะครับ 1-4 ก็น่าจะได้อยู่นะ ไหน เอาเห็นซ้ำก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมันซุกกันนะครับ เอามันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยปิดไอวอลไว้ก่อนฮะทุกคน ไปดิ ผมโดนโถมแน่ๆเลย มาดีเอ้ยมันมาจริงๆนี่ล้มอีกหนึ่งนะครับ ยิงซ้ำไปก่อนโอ้โหยิงโคตรแรงเลยปืนเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวตั้งไอวอลไปก่อนพันยาก่อนนะครับโหไอวอลเลยลูกเดียว หายแล้วเดี๋ยวพันสองกล่องไปเลยนะครับ มาดิโอมมันดักอยู่ว่ะ นี่ไอวอลไปก่อน มาไหมโผล่มา ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ชนะดีเอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวผมจะชนะได้โอ้มันล็อกศพเอา แม่งเอ้ยเป้าล็อกศพครับทุกคนเกมนี้ผมแพ้เลยนะครับเพราะเป้าไปล็อกศพนะแม่งโคตรเสียดายเลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้นะครับ ตัดมาอีกช่วงนึงนะครับในตานี้ผมได้ซื้อ M14 มาแล้วมันจะมีตัวเรียบร้อยลากหัวไปคมๆล้มเลยแล้วก็ต้องรีบซ้ำนะครับ มา คิวแรกแล้วเกมเนี้ย โอ้เพื่อนเราวิ่งไปเลยนะไม่กลัวอะไรเลยเอาเรียบร้อยเพื่อนโดนด่าครับโอ้โหผมว่าแล้วข้างบนข้างบนโอ้โหโอ้เรียบร้อยครับไม่ ตั้งไอวอลไปทันนะครับเลยโดนกอซ่ายิงตายนะโอ้โหจังหวะนี้ผมพลาดเลยนะครับแต่ความหวังต้องฝากไว้ที่เพื่อน2คนแล้วนะครับเป็นไงไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะไหวหรือไม่นะครับ2 ต่อ 3นะ ผมก็จะคอยเชียร์อยู่นะครับแต่ว่าไม่เปิดไมค์นะมันอาจจะรบกวนเพื่อนเรานะครับ นี่2ตัวมันน่าจะอยู่ตรงโกดังอะไร น่าจะมีนะทุกคนเพื่อนเราดันไปไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนดักเหมือนผมนะครับ แล้วเพื่อนเราซกแล้วเขาก็น่าจะไม่มีปืนนะครับแล้วเพื่อนคนนี้ก็ทิ้งปืนให้นะนี่ ผมเห็นเขายืนอยู่ฐานเลยนะครับเขาน่าจะ AFK ไม่งั้นก็นิสานะครับเลยไม่ได้ซื้อปืนนะ โอ้ สถานการณ์แบบตอนนี้แบบโคตรคับขันเอาเรียบร้อยระเบิดอะไรโดนเพื่อนเราไหมโอ้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันใส่ทอมสันมา2ตัวว่ะมาตอนนี้เหลือแค่คนเดียวนะความหวัง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งเอ้าโอ้ไม่สู้ไม่ได้ครับทุกคน มัน2-3ตัวเลยผมเข้าใจครับเดี๋ยว ผมจะพยายามนะครับผมจะไม่วิ่งไปตายแล้วรอบนี้ เดี๋ยวเกมนี้ซื้อลูกซองควงเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ซื้อกอดซื้อหมวกด้วยนะ ผมจะไม่ซื้อปืนไกลเลยนะครับผมจะวิ่งขึ้นไปซาร์ดบ้าน3ชั้นเลยนะ เกมนี้ผมต้องชนะให้ได้เว้ยทุกคนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนเรายังไงสุกอะไรกันก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็ต้องตั้งใจเล่นโฟกัสเกมนะครับ ตอนนี้ เพราะมันเป็นรอบสุดท้ายละ ถ้าทีมเขาชนะปุ๊บแล้วดาวผมก็ต้องลดนะครับ ผมต้องเล่นจริงจังแล้วล่ะ เมื่อกี้แบบติดเล่นนิดนึงอ่ะ ยังไง ไม่มีคนเรียบร้อย ผมจะขึ้นไปยึดบ้านเลยนะซาม นี่ยึดได้แล้วนะครับ ผมจะดักอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตัวไหม ขึ้นมาอยู่ตรงข้างบนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวผมเห็นแล้วทุกคนมันมีตัว ตุ้ม เมื่อกี้ผมโยนระเบิดใส่นะครับ มันล้มไปคนหนึ่งละ ยังไงอยู่ตรงนี้เราซ้ำก่อน ซ้ำให้เพื่อนก่อนทุกคน เรียบร้อย เอ้าโดนเพื่อนเราจัดการ เดี๋ยวได้ยินเสียงวิ่งนะครับแถวๆนี้แหละ ไหนไหนไม่เห็นอ่ะ ซ้ำตัวนี้ก่อนละกัน เออ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวโผล่มาแบบนี้ระเบิดอะไร ล้มไปหนึ่งครับทุกคนสวย เหลือตัวเดียวซุบกันเลยซุบกันไม่ได้ให้ซุบหรอกเรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะมันแล้วนะครับ โอ้โหโคตรตึงนะ ตอนนี้ก็อยู่แค่ rank Gold เองนะครับ เพื่อสถานการณ์โคตรคับขันนะครับ เกมอย่างตึงเลยนะ3-3แต่ว่าสุดท้ายผมก็เป็นฝ่ายชนะมานะครับ นี่ rank Gold 3-2 ดาวนะครับ โอเคมาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาสู่ในเกมใหม่แล้วนะครับ เกมนี้ผมก็จะตัดมาไกลหน่อยนะครับ ผมตัดมายังเกมที่3เลยนะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เป็นลูกซองซานะครับ แล้วก็ AK นะ มาได้ทางในด้านของส่วนลงสีมานะครับ นี่ สกอร์ทีมตอนนี้ก็3-0เลยนะครับ ทีมผมนั้นได้3นะทีมเขายังชนะทีมผมไปได้เลยแม้แต่รอบเดียวเลยนะครับ คือผมจะไม่อ่อนให้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะผมจะมุ่งเป้าชนะจนขึ้น rank Heroic นะครับ เป้าหมายของผม เอาเพื่อนโดนระเบิดทุกคน สวยแล้วเดี๋ยวผมดักก่อน ผมไม่โดนหัวเลย เมื่อกี้ตั้งใจลากแล้วนะ เราโยนระเบิดไประเบิดน่าจะโดนอยู่ เอาเรียบร้อยล้มเอาระเบิดไป ตู้มคนแรกผ่านไปเลย เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก่อน เหมือนเขาจะอยู่ด้านล่างหมดเลยนะ ผมวิ่งไปซุบเพื่อนไม่ได้ครับ คือมันที่โล่งเกินอ่ะ ไม่กล้าวิ่งออกไป แล้วเหมือนจะมีตัวเดี๋ยวซาร์รอก่อน โอ้ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย โอ้เดี๋ยวโอ้มันมาใช้ skill ลิง ผมยิงไม่โดนเลยทุกคน จีนในนุ่มโอ้เรียบร้อยครับ ช่องซ้ายแบบนี้มันเสียเปรียบนะครับ เกมนี้ไม่น่าจะชนะละผมว่า เคลื่อนเหลือคนเดียวนะ เอาเรียบร้อยโดนลูกซองยัด โอเคครับไม่เป็นไรเราเอาใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเลือกดูปืนก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ปืนอะไรนะ มีทรงควงก็ AC นะครับ ตอนนี้ผมยังเลือกไม่ได้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าปืนที่โกงที่สุดในเวลานี้ก็ต้องเป็นลูกซองซานะครับ ตอนนี้ผมก็ เล่นเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเล่นให้ดูนะครับ ว่าจะได้ไหม นี่ผมแค่ซาแล้วก็ นี่ซานานๆนะครับ ก็กดค้างใส่เลยนะ โอเค เราจะวิ่งออกเลยนะเนี่ย ทีมเขาเหมือนจะเป็นสายเติมหมดเลยนะครับ จากที่ผมดูนะดูดิโอ้โหสายเติมหมดเลย ถึงจะเป็นสายเติมมี skin อะไรผมก็สู้นะครับผมสู้ได้อยู่แล้ว เราดักอยู่ตรงนี้ก่อนถ้าเราดันไปเนี่ยเราจะมีโอกาสสูงมากๆที่จะตายระเบิดนะครับเราต้องอยู่ตรงนี้นั่นไงโอ้โหไม่น่าพูดเลยเพื่อนเราโดนระเบิดเลยทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับโอ้โหเพื่อนเราล้มระเบิด เพื่อนเราใจร้อนว่ะผมว่า เราโยนระเบิดไปก่อนนะครับเสกว่ามีศัตรูไหม โดนเอาเรียบร้อยโดนนะครับโดน ตุ้มลูกนี้ไม่โดนนะครับแต่เมื่อกี้โดนอยู่นะ ตอนนี้เหลือ 3-3 แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีคนเอาเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวมีคนอยู่ด้านบน สารอเลยปังนัดเดียวเห็นไหมโคตรแรงอ่ะ นัดเดียวเดี๋ยวสาดซ้ำมาเลยนี่ นัดเดียวรู้เรื่องเดี๋ยวเก็บสองควงมาก็แล้วกันนะครับสไนไม่ต้องใช้ละ ผมเห็นละมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันยิงเพื่อนเราเอาเรียบร้อยโดนเพื่อนจัดการเดี๋ยวซ้ำก่อน ถ้ามันล้มหรือว่าผมไม่ได้ยิงมันล้มเนี่ยผมก็จะซ้ำให้เพื่อนนะครับเอาเหลือตัวเดียวเอาเรียบร้อย เกมนี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนจะใจร้อนแต่ว่าเพื่อนก็มีสเต็ปดีๆนะครับ ตอนนี้อยู่แรงโก3นะครับถ้าชนะติดต่อกันมันจะบวก2ดาวนะครับนี่เห็นไหมบวก2ดาวจริงๆด้วยนะครับทุกคนเราได้ไปดูในเกมถัดไปกันเลยนะครับว่าเราจะขึ้นโกไอวีได้ไหม นี่ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมที่1แล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้ผมก็ไม่อยากจะตัดสักเท่าไหร่นะบางทีอาจจะอยากดูว่าผมเล่นยังไงนะครับบางคนอยากจะดูนะ ผมเดินเกมหน่อยไหมเอาเรียบร้อยโดนเพื่อนเรายิงไปคนนึงนะครับเดี๋ยวผมดักก่อน วิ่งไปนำไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะโดน M500 ยิงเอา มีคนเมื่อกี้ไปรอบไป โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปเข้าด้านหลังเขาเลยนะครับ โอ้มีหลายตัว ยังไงเอาล้มลากหัวผมคมไปอะไรเนี่ยไอ้นี่ แต่ผมไม้ไปโอ้โหผมยิงไม่โดนเลยน่าจะติดกระทะนะครับเดี๋ยวผมขอถอยก่อนแล้วกัน ไม่ได้เดี๋ยวถอยก่อนให้เพื่อนสู้แทนก่อนนะครับเลือดผมจะหมดแล้วเดี๋ยวมาปั๊มเลือดก่อนแป๊บนึง เอาเหลือคนเดียว ล้มไป2นี่นะครับตัวที่ผมยิงได้เพื่อนเราน่าจะซ้ำไปให้แล้วนะครับ เหลือตัวเดียวน่าจะอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยแหละ ใช่ไหมเอาเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ยิงด้วย ยิงไปเอากระทะฟันอะไร เอาเรียบร้อยโดนหัวนะครับกระสุนดีเข้าหัวตายไปเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเกมแรกก็เป็นทีมผมที่ชนะมาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันในเกมที่2ว่าผมยังจะชนะหรือว่าแพ้นะครับ เกมนี้ก็ยังเลือกซื้อปืนไม่ได้เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวขอดูปืนก่อน ซื้อซองควงไม่ได้เอาเป็น อะไรดีอะทุกคนไม่รู้อ่ะผมก็ลังเลนะถ้าซื้อปืนผิดน่าจะแพ้เลยนะเนี่ย แล้วเพื่อนคนนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับเขาวิ่งตามผมมาเนี่ยเดี๋ยววิ่งถอยหลังดีกว่านะ โอเคซื้อ MP5 นี่แหละทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งมาตามเพื่อนแล้วนะครับเหมือนจะมีศัตรูอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอกด skill ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ยังไงบียิงด้วย เอาเรียบร้อยโดนเพื่อนเรายิง โอ้ยเป้าเป็นนกศพเอาเรียบร้อยโดนผมได้ kill หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวซ้ำก่อน เก็บสวย M60 นะครับ นี่เหลือตัวเดียวนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ข้างหน้าหรือว่าด้านบนนี่แหละเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูก่อน เอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ข้างหลัง นี่คิดดีเซอร์ก็บอกเดียวกล้าหรือเฮ้ยล้มดิโอ้เรียบร้อยตายเลยนะครับ เกมนี้ทีมผมก็เป็นฝ่ายชนะมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมถัดไปกันเลยนะครับเป็นรอบที่3นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดมายังรอบที่3แล้วครับตอนนี้ผมก็กำลังอ้อมขึ้นไปช่วยเพื่อนอยู่นะครับ แล้วมันจะมีข้างหน้าผมแล้วผมก็ยิงปาดไป2นัดเจ็บมากๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันนั่นกระโดดเข้าไปข้างในนี้แหละเอาอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยกด skill ก่อนนั่งทำอะไรเอานั่งทำอะไรล้มไปดี เดี๋ยวขอซ้ำก่อนนะครับ มันตัวนึงที่อยู่ตรงนั้นเฮ้ยมันจะทำอะไรอ่ะเจ็บไปดิ โอ้เรียบร้อยไม่เจ็บหนักมากๆเดี๋ยวขอดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้ตรงข้างนอกก็มีเพื่อนล้มนะ
Double kill.
นี่ยืนสู้ไปดิมันโผล่มาดิมันไม่น่ากล้าโผล่มานะ น่าจะวิ่งนะ เดี๋ยว reload แป๊บนึงนะครับพันยาด้วย เราต้องเลือดเต็มๆก่อนนี้เราจะเข้าไปชาร์จมันนะครับ โอเคมาผมเลือดเต็มแล้ว แต่ผมก็ยังลังเลนะที่ไปชาร์จมันได้ว่ามีแค่ลูกเดียวนะครับโอเครอวงบีบก่อนแล้วกันนะ ยังไงโอกาสที่ทีมเราจะชนะก็สูงนะโอ้โหเพื่อนโดนดักว่ะ น่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ เห็นแล้ว ทำอะไรอาจารย์สองนัดล่วงไปดีโอ้โหซองดีแท็กของผมอย่างแรงอ่ะทุกคน ตอนนี้เหมือนข้างหน้าผมจะมีไอวอลมากๆเยอะมากๆเลยนะครับเอ้าโอ้เมื่อแบบนี้ประมาทไปดี เรียบร้อยล้มครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปซาร์เลยนะล้มหนึ่งแล้วมันน่าจะดึงกันมาเรียบร้อยมันดึงกันมาอย่างนี้ด้วยเอาผมมาวัดแบบนี้ไหวหรอฟามานะเพื่อน เอาโดนระเบิดเพื่อนเราล้มอีกคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอพันยาก่อนนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีระเบิดนะ ผมมี skill ลิงอยู่นะเดี๋ยวเข้าไปซาร์ได้อยู่นะครับทุกคน จอยวอลก่อน มันจะมีตัวหลบอยู่นะ มีไหมโอเคไม่น่ามีละ เอ้ยคลิปคู่เหรอล้มไปดิ คลิปคู่เหรอซ้ำไปเลย เหลือตัวเดียวน่าจะอยู่ตรงฝั่งนี้แหละ วิ่งมาดูก่อนตรงไหนไอวอลไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีมันอยู่ไหนวะ มาตัวเดียวเองอะ เฮ้ยจะแอบทำไมเฮ้ยข้างหน้านี่เหรอเอาใส่จริงด้วย ทำอะไรโอ้ยมันซองเขียวมันซองเขียวเอาซองเขียวลงไง ตั้งไงว่าจบไปได้เรียบร้อยครับผมในตานี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะมาอีกเช่นเคยนะครับ มาดูกันตานี้น่าจะขึ้นโกโลไอวีแล้วนะครับ เห็นไหม อ้าวขึ้นจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมใหม่กันเลยนะครับทุกคน Let's go ไป ในตานี้ผมก็จะตัดมาในเกมที่2กันเลยนะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปอ้อมตรงเดิมเลยนะครับที่เดิมๆของผมเลยนะ คือตรงนี้ถ้าเป็นแมปโรงไฟฟ้าเนี่ยผมมาทุกทีนะคือมันทางนี้มันโล่งมากๆแล้วมุมมันก็ดีมากๆนะครับ เอ้าวิ่งมาแบบนี้หัวแตกดิน้องอะไรเนี่ย เดี๋ยวซ้ำเลยไม่มีก่อด้วยอูซองควงสวยเอามาก่อนเฮ้ยวิ่งมาแบบนี้เจ็บไปดิล้มมาเลยนะครับ นี่ซ้ำเฮ้ยมันอืดจังเอาเรียบร้อยตายเมื่อกี้น่าจะได้ damage bug นะครับ มีไหมข้างหน้าเหมือนจะไม่มีตัวนะโอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเลย นี่เอา ปืนทิ้งไปก่อนเฮ้ยมีตัวลอยเอาลอยอะไรโอ้ยิงไม่โดนหัวเลยเดี๋ยวตั้งไอ้วอลก่อน เกือบตายนะครับถ้าเมื่อกี้ลงไอ้วอลไม่ติดนี่คือแบบผมกลายเป็นกล่องไปเลยนะ ขอมันเฮ้ยมันจ่อ เดี๋ยวมันอยู่จ่อแล้วมันโดนเพื่อนผมจัดการไปแล้ว เดี๋ยวขอไปเคลียร์ไปรอบก่อนเอ้ยเดี๋ยวข้างบนก็ยังมีอีก โอ้ไอ้บอลหมดด้วยเอาเรียบร้อยโดนเพื่อนผมจัดการไปในรอบนี้ AW สวยเดี๋ยวเก็บมาก่อนเลยนะครับ มาในรอบที่3กันเลยนะครับทุกคน ก็ผมแบบโอ้โหเกือบจะพังเลยนะ ผมก็นึกอยู่ว่าจะเล่นซองซาดีไหมแต่ว่าผมเคยพลาดเพราะซองซานะครับช็อตหนึ่งตรงโรงสีนะ ทำให้ผมเข็ดหลาบเลยนะครับไม่อยากจะเล่นซองซาสักเท่าไหร่นะ ซองควงอะไรดีแล้วทุกคน นี่5 4 3 2 1แม่งคุณนับโคตรเร็ว โอเคมา ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะยิง LW แม่นไหมนะครับ นี่ไง โอ้ไม่โดนเหมือนเดิมเลยยิงแบบโอ้โหยิงเบ้าเลยอะ เอาโดนนัดหนึ่งเก็บไปดี โดนนัดหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีขึ้น โผล่มา เอ้ยมันจะวิ่งไปเก็บรอบไหม จะวิ่งมาซาดเพื่อนเราอ่ะเอาเจ็บไปดีเจ็บไปดีมันไม่กล้าว่ะมันจะโดดมาซาดเพื่อนผมอ่ะนั่นน่ะ ตัวผมยิงไปก่อนอ่ะ ถึงกับตั้งไอวอลเลยนะครับเอาเจ็บไปอีกคนโอ้โห ต้องใส่ยาถึง2กล่องเลยอ่ะ ผมซูมเล็งไอ้ตรงนี้ก่อนไงนะไงโอ้ยิงไม่โดนยิงโดนนะมันน่าจะเจ็บแล้ว มันน่าจะไม่เหลือยาแล้วผมอีกดิ โอ้ยิงไม่โดนเลย ยิงเร็วเกินไปอ่ะ
First blood.
เล็งเรียบร้อยโดน ดาวหนึ่ง มาผมวิ่งเข้าไปเลยเอ้ยเดี๋ยวมีตัวยิงมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับตรงตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งนู้นเดี๋ยวโยนระเบิดไปก่อน โอ้เรียบร้อยครับผมก็ไม่สนใจไม่น่าประมาทเลยนะนึกว่ามันจะไม่มายิงผมนะครับ โอ้โห งั้นมาเก็บไปรอบอ่ะ เพื่อนยิงมันสวย ซุบก่อนโอเคเพื่อนผมซุบขึ้นมาละ เดี๋ยวฟื้นแล้วแป๊บนึง ขอไปปัญญาก่อนนะครับ เอา แม่งเอ้ยมันจะยิงตุ๋ยไม่อีกเหรอวะ ไอ้นี่มันแบบอะไรเนี่ยเอ้ยเพื่อนยืนแบบนี้เลย
Double kill.
เอ้า โอ้โหเพื่อนไม่รู้ครับเพื่อนน่าจะขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับแล้วซุปผมอันนี้ขึ้นมาได้ถ้าผมพันยาเสร็จเนี่ยมันไม่รอดสักตัวแน่ๆเลย โอเคครับไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ ทีมผมก็ได้3แต้มเลยนะครับมาซองซ้ายก็แล้วกันหน้าตานี้นะ โอกาสผมยังชนะมีอยู่นะครับ โอเคมาตอนนี้ก็ยังอยู่ในฐานเหมือนเดิมนะแล้วผมจะตัดไปเลยนะ โอเคมาตอนนี้ผมก็ได้ดักศัตรูอยู่ตรงบ้านนี้นะครับเหมือนเขาจะกระโดดเข้ามาไหมเดี๋ยวผมซาร์รอเลยเฮ้ย ตรงซ้ายมีตัวครับเดี๋ยวผมกระโดดเข้ามาบ้านแป๊บนึงนะครับ นี่เดี๋ยวดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อน
First blood.
สวยมาเพื่อนฟื้นขึ้นมาละ มันไปไหนละตอนที่มันยิงเพื่อนเรามันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยทุกคนยังไงมันมาละ เอายังไงสองสามเม็ดเดียวไม่มีเกาะโอ้โหดอกนัดละ48นะเข้าเต็มๆคือไม่มีเกาะนะผมลองไปเล่นมาละ เก็บมาเลยสองควงมาเดี๋ยวใช้เอง เดี๋ยวขอบรรยายก่อนโอ้โหแรงมากๆเลยนะครับนัดเดียวจอดเลยนะเมื่อกี้นี่สองซาร์ผมนะไม่ต้องมี skin เลยอะ ไหนเหลือ2ตัวสุดท้ายทีมผมเหลือ3นะ ตัวได้อยู่นะทีมผมมีเยอะอยู่ เอาเพื่อนสู้อยู่เอ้ยเอามาใช้ปืนเนี่ย ยิงใครอย่ายิงเพื่อนกูเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวสู้ขึ้นมาก่อน ซ้ำเลย
Double kill.
มันมายิงทีมเรานะครับเราต้องช่วยเพื่อนนะ เฮ้ยอ๋อเปิดจุดอย่างนี้สวยดิ เดี๋ยวผมจะเข้าชาร์จมันเลยนะครับนี่เดี๋ยวทิ้งยาให้เพื่อนก่อนนะ มากไปแล้วกัน โอเคเพื่อนไม่เกี่ยวก็สร้างแม่งนะเดี๋ยวผมไปชาร์จเลย อยู่บนหลังคานะน่าจะใช่แหละเดี๋ยวโยนระเบิดขึ้นไปเลย โดนไหมโดนไม่โดนว่ะ ในบ้านไม่มีนะทุกคน นี่ผมทีมผมก็ชนะเอ้าตรงนี้แอบอะไรอาจารย์นัดเดียวไปรู้เรื่องนะ
Triple kill.
มาตอนนี้ ขึ้นไหม น่าจะเป็นแรงแพทนะครับตอนนี้ ขึ้นแพทไหมแพท1นะครับแพลตินัม1เอายังไม่ขึ้นนะครับทุกคนโอ้โหตาหน้าน่าจะขึ้นอยู่นะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในตาใหม่แล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตัดมายังเกมที่3เลยนะครับนี่ ปืนผมก็จะมีฟาร์มาสประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ซื้อซองควางมาด้วยนี่ได้กรอบมาด้วยนะครับเงินหมดเกลี้ยงเลยนะ ใน map นี้ มันเป็น map ของคนโลกล้างอะไรประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวจะวิ่งมาตรงนี้เลยนะ ผมไม่รู้นะว่าชื่อเมืองนี้มันชื่ออะไรนะครับ มันน่าจะมีคนอยู่นะข้างหน้า เราต้องระวังนะครับคือทางนี้มันอ้อมถ้าอ้อมไปได้เนี่ยมันจะเป็นมุมที่ดีมากๆเลยนะแต่มันก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ เราต้องพยายามดูคนด้วย นั่นไงมีคนจริงๆด้วย ยิงอยู่เอายิงอะไร ล้มดิโอ้โหไม่ล้มเฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มได้ไงโอ้โห มันไม่ใช้ปืนเลยวะน่ะเอาเรียบร้อยล้มทุกคน ตามไปก่อนตามไปก่อน ผมมีเพื่อนมันล้มสองเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวผมขอถอยก่อน ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวปล่อยมันซุกกันไปก่อนนะครับ ผมพันยาก่อนละกัน
First blood.
คือโคตรเถื่อนอะ เมื่อกี้นี้โอ้มันน่าจะสู้กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลงมาเลยปัญญาเสร็จมา กด skill ไปก่อนนะครับ ไม่จะมีตัวอยู่ตรงนี้เอามียิงด้วยเออเดี๋ยวยิงพลาดโอ้โหไม่มี ice wall ด้วย ถ้ามี ice wall นี่จะตั้งดันไปเลยได้นะ ผมดิ โอ้โหระยะมันโคตรแคบเลยอะ เอาวงบีบ โอ้เรียบร้อยครับทุกคนวงบีบอะ ice wall ไม่หมดนะครับ ผมเอาเงินไปซื้อกรอบหมดเลยนะโอ้โห เหลือ2-2นะครับถ้าเขาไม่ซุกกันขึ้นมานะเพื่อเราเล็งอยู่นั้นจะมีคนอยู่ในบ้านนะครับ เล็งนานขนาดนี้ก็ไม่รอดดิ เอาเป็นไงล่ะโลลูกซองเพื่อนผมไป ตอนนี้ความหวังทั้งหมดก็ต้องฝากไว้ที่เพื่อนคนนี้ละ
Double kill.
เอาตายวง ชนะมาได้แบบงงๆนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็รอบที่4แล้วนะครับ3-0นะสกอร์ผมก็จะซื้อซองควงแล้วกันเดี๋ยวคอไปเอ้ยไม่ได้ซื้อดีผมส่งคำคอไปนะครับ เงินผมมีแค่2,000เองอ่ะ เฮ้ยตรงนี้เขาทิ้ง snipe มามีกระสุนให้ด้วย สวยได้ snipe มาทุกคน เฮ้ยรู้สึกว่าใน 4v4 ผมจะจับ snipe บ่อยนะ มาในตานี้ผมจะ โชว์วีซ่า skill snipe ยิงแม่นๆนะครับผมจะเก็บ4รอบนี้ลองดูว่าจะได้ไหม ผมว่าไม่น่าได้หรอกเก็บ4โอเคผมก็พูดไปแบบนั้นแหละไม่น่าจะเก็บ4ได้หรอกทุกคน น่าจะมีคนมาเก็บไปรอบนะ มีปะ เอาเพื่อนเราโดนโอ้โหผมยิงไม่โดนเลย โดนนัดหนึ่ง
First blood.
ดาวสวย เก็บอีกหนึ่ง ดาว2ทุกคน เดี๋ยวขอซ้ำก่อนซ้ำโอ้ไม่ซ้ำละมันวงจะบีบแล้วเดี๋ยวผมดันไปเลยแล้วกันนะ โอเคมาดันไปเลยเดี๋ยวไปซ้ำก่อนตัวที่มันดาว เพื่อนเราตายไปคนนึงแล้วนะครับโอ้โห ทีมฝั่งนั้นน่าจะมีคนหลุดคนหนึ่งนะผมเห็นตัวผู้หญิงมันเดินมันบอดเลยอะ โอเคไม่มีคนตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปบ้านนี้แล้วกัน โหล่วงอีก แม่งเอ้ยตัวที่ผมยิงมันไปไหนละมันคานไปไหนวะทุกคน
Double kill.
ยิงล้มตัวหนึ่งอ่ะเอ้ยนี่ไงตายแล้วไม่รู้ว่ามันคานไปไหนโอ้โหเจ็บว่ะเดี๋ยวผมขอถอยก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้เขาใช้ปืนอะไรนะคนที่อยู่ข้างล่าง ยิงมาโคตรแรง เอ้ยเอาเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนทุกคนเดี๋ยวผมโคบเพื่อนก่อน ผมไม่โดนเลย สวยล้มนี่อีกหนึ่ง
Ace!
เอาเก็บสี่ โอ้โหผมก็แค่พูดเล่นนะแบบไม่นึกเลยว่าจะเก็บสีจริงๆนะครับมาเกมนี้ขึ้นเลย ขึ้นไหม เอาเรียบร้อยครับผม diamond เอ้ยไม่ใช่ดิแพลตินัม1นะครับโอ้โหขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามใน EP ต่อไปกันนะครับทุกคน